ดีจ้า เอ้าเต้นหน่อยสวัสดีจ้า จ้า
โอ้ยยายาเดี๋ยวพี่ป้อนเองเดี๋ยวพี่ขอป้อนก่อน
สวัสดีจ้าสูงบ่สูงครับสูง
อย่าเพิ่งกินนะ
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ยังสวัสดีครับแม่ยังสูง
สวัสดีครับก่อน
สูง
สวัสดีครับก่อน
ครับเสียงครับ ดังๆขอบคุณครับ
เก่ง
อืม
กระเป๋า
อ่ะป้อนที่ปากอะไรเหรอบนบนอีกอะ
เอาเร็วเร็วบนบน
บนสูงเฮง
เดี๋ยว
บนสูง
เอาบนก่อนบน
บนสูงบนสูงบนสูง
บนครับบนผู้พิง
<laughs>
จะอ้อยกัน
อ่ะป้อนที่ปากเลยนะครับบนอาปากสูง <laughs> โอ้กล้วยเต็มเลยก็ว่าทำไมทำไมบน เลือกกินนะครับ เริ่มอิ่มแล้วเนาะ <laughs>
โอ้โอ้โอ้
โอ้
เอาอย่างกล้วย เอาลูกอ่ะ
ดูมากำขว้างกล้วยแล้วพอแล้ว ดู
บนครับบนอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs> เบนเฮ้เบนเฮ้เฮ้เฮ้เบน
อ่ะข้าวโพดข้าวโพด
กินข้าวโพดไหม
บนครับบน
แต่นี่ก็กอดเทรนนะ ก็ได้เลย เออหันหน้ามา
อันนี้เป็นเก่งด้วยเป็นแกะเปลือกได้ตัวนะอืมมันมีแล้วลูก
อืม เริ่มอิ่มละเริ่มอิ่มละ
อิ่มแล้วเหรอครับ
เออ
เออเออ ได้ปะน่ะ ได้เหรอนี่เหรอ นี่นี่ป้า เอาไหน เดี๋ยว เอาไหน
เอาเลยไปยังให้มันกินได้อ่ะ
โอ้กินตึงหวีครับ
<laughs>
จับหน่อยจับหน่อยเออพอผมนะ เออ
ดูเอากล้วยเล่น
เล่นละป้าเล่นละโคตรกว้างหัว
<laughs> กล้วยขว้างหัวเฉยอะ เริ่มอิ่มละ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาละ
อ้อยนักนะ คุณแม่กับลูก
ขว้างอ้อยหมอดู
ลองมากินนะโอ้
อ่ะบนถอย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 
ผมมีของพิเศษ
อ่ะบนอ่ะปากสูง
เต้น
นักเต้นนักเต้น
ก่อน
อ่ะเต้นนะสูงอ่ะบนสูงอ่ะปากสูง <laughs> วันนี้ น้องแวนด้ามาเอลหาน้องผู้พิงนะครับนี่นะคุณแม่แวนด้าของเรา มาหลายรอบแล้วครับ <laughs>
พี่ป้อนครับ
คุณแม่จะป้อนนะลูกบนสูงอ่ะบนอ่ะสูง <laughs> ดึงเด้อดึงดึงเอ้าบนอาปากสูง บน อร่อยเลยโอ้โหน้ำอ้อยละทีนี้
อร่อยเลยน้ำอ้อย
โอ้โหน้ำอ้อยนี่ชูงวงค้างเลยนะ ให้ที่ลิ้นก็ได้ครับที่ปาก
เต้นก่อน
อ่ะเต้นนะยกก่อนเต้นนะสูง อ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ดูสิ
ตามติดๆเลยนะครับ ติดใจน้ำอ้อย
อร่อยไหมครับ
พี่แวนด้าน้ำอ้อย อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูก
ตอบก่อนอร่อยไหม
อร่อยไหมจ๊ะ สูง จ้าก่อน จ้า เขียวอยู่ อร่อยไหมจ๊ะลูก อร่อยไหม อร่อยอยู่จ้า
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ
อ่ะ พี่วันด้ามาหาวันนี้ก็มาป้อนน้ำอ้อยด้วยนะครับ ซื้อผลไม้ให้กับแม่แม่ช้างที่ฮักช้างของเรานะครับ นี่ได้กินกันทุกเชือกนะ นะครับ นี่ ภูพิงหิวยังจ๊ะ หิวยังเอ่ย หึ หิวยังจ๊ะ หิวยัง หิวยังจ๊ะ บนสูง หิวยังจ๊ะ ขอกินหน่อยจ้า บนสูง อาปากสูง อาปากสูง อาปาก อาปาก
อาปาก
ให้ที่งวงนะ ให้ที่ปากเลย
อาปากครับอาปากสูงสูง
<laughs>
หล่อมากครับ
ขอบคุณครับหน่อยเสียง ขอบคุณครับ
นี่ครับ อันนี้อู้ดีหนอง
แม่วันด้าหน่อยลูก กอด อ่ะบนสูงสูงหน่อย บนสูงงวง สูงงวง บนสูง บน
ยกขายกขา
ยกขาด้วยสูง สูง ยกสูงอ่ะ ยกขาสูง
มืดก่อน
มามืดนะ ได้อยู่ <laughs> เต้นนะสูง เต้นนะสูง อ่ะเต้นหน่อย ดึง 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 ถอย เพ่มา
มาอ่ะเต้นเต้น
ดึง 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 ดึงดึง
คุณพิงมานี่
อ่ะเต้นนะสูง ดึง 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 เต้นนะสูง เต้นนะ เต้นนะสูง เต้นนะสูง ยก อ่ะ ดึง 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 อ่ะ บายบาย โอเค บายบาย
บ๊ายบา
พิงบายบายหน่อยบายบาย
ย
บายคุณแม่ยัง บายบายหน่อยจ้า
บ๊ายบายค่ะ บาย
บายบายหน่อยจ้า
พี่อิมนอนอุ่นนะคะ